สะพานบุญรามอินทราขอขอบพระคุณรีวิวสวยๆจากลูกค้าค่ะ ลูกค้าได้มาซื้อเครื่องบวชสีม่วงไปนะคะ โดยมีครอบไตรหลักตรงกลางนะคะ แล้วก็ครอบไตรรองซ้ายขวาสองชิ้นค่ะ กรวยและต้นเทียนสีม่วงทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมกับงานปักสัปทน ตาลปัตร ย่าม หมอนอิง งานสวยๆแบบนี้สั่งกันล่วงหน้านะคะ สั่งได้ที่สะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้าค่ะ ขออธิบายเป็นความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดกองบวชพระนะคะ เริ่มจากลูกค้าก็ต้องลิสต์รายการมาก่อนนะคะ ว่าต้องการจะใช้เครื่องบวชอะไรบ้างค่ะ สำหรับของหลักๆในการบวชนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ มีผ้าไตร บาตรพระ ตาลปัตร และย่าม สี่อย่างนี้คือหัวใจหลักของการบวชนะคะ ที่เหลือเพิ่มเติมพวกของสวยงามหรือว่าเครื่องใช้พระก็ล้วนแล้วแต่เป็นบริวารการบวชทั้งนั้นเลยค่ะ ในการบวชพระใหม่นะคะ ลูกค้าจะขึ้น หนึ่งพานก็ได้ สองพานก็ได้ หรือว่า สามพานแบบลูกค้าท่านนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ และก็การเลือกครอบไตรนะคะ ก็เลือกได้หลายแบบเลยค่ะ บางคน สามพานเหมือนกันเลย บางคนเอาตรงกลางเด่นนะคะ แล้วก็ซ้ายกับขวาเนี่ยอาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะนิยมไปโทนสีเดียวกัน อย่างเช่นลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เลือกเป็นแนวสีม่วงเป็นหลักทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นกรวย ต้นเทียน ครอบไตร สัปทน
เครื่องใช้พระบางส่วน
พานขมาก็จะเป็นสีม่วงทั้งหมดเลยนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ
ท่านใดที่ต้องการปักชื่อสินค้าพวกนี้นะคะ
จะต้องสั่งล่วงหน้านะคะ เพราะว่าบางช่วงเวลาช่างเขาคิวเยอะนะคะ ใช้เวลาปักโดยประมาณอย่างน้อยนะคะ เจ็ดวันถึงยี่สิบวันนะคะ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเขาคิวเยอะคิวน้อยนะคะ เริ่มต้นของพิธีการบวชนะคะ ก็เริ่มจากการนำพานแพรขมาลาบวชค่ะ ลาผู้ใหญ่ที่เคารพนะคะ ลาบิดามารดาครูบาอาจารย์ต่างๆค่ะ จากนั้นก็มีการทำขวัญนาคนะคะ ประเพณีการบวชแล้วแต่แต่ละพื้นที่อาจแตกต่างกันไปค่ะ เมื่อมาถึงวันพิธีอุปสมบทนะคะ ก็จะมีการใส่ชุดนาคนะคะ แล้วก็แห่รอบโบสถ์ค่ะ ถือของต่างๆ เครื่องอัฐบริขาร คุณแม่ก็ถือครอบไตรนะคะ คุณพ่อก็ถือตาลปัตร และก็บาตรพระค่ะ แล้วก็ที่เหลือเป็นญาตินะคะ จะช่วยกันถือสิ่งของต่างๆค่ะ ส่วนพวกกรวยเล็กๆก็ให้เด็กๆถือค่ะ ร้านสะพานบุญขอขอบพระคุณรีวิวสวยๆจากลูกค้าและอนุโมทนาบุญกับลูกค้างานบวชทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าสามารถทักสอบถามกันได้นะคะ ไลน์ร้านคือ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ ส่วนราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ร้านเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ สามารถดูรายละเอียดเกี่ยวกับกองบวชกองกฐินได้ทุกอย่างที่หน้าเว็บไซต์เลยนะคะ แบบลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็ไม่ได้มาหน้าร้านนะคะ ดูที่เว็บเสร็จแล้วสั่งไว้นะคะ แล้วก็ค่อยมารับที่หน้าร้านค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะ คลิปหน้าถ้ามีรูปรีวิวสวยๆจากลูกค้าหรือว่ามีสินค้าเข้าใหม่เกี่ยวกับกองบวชกองกฐิน เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า สวัสดีค่ะ